สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลองวันนี้ สิ้นเดือน วันที่เดือนที่อากาศร้อนที่สุดนะคะ วันที่สามสิบเมษายนจ้าลูกจ๋า ไหนน้องลาเต้คะลาเต้จ้า ค่ะก็ จะหกโมงแล้วนะคะพี่ก็มาถึงวัดแล้วนะ นี่เดือนนี้จะมาขอค่าอาหารค่าทรายให้เด็กๆที่วัดหน่อย นะคะสิ้นเดือนก็สิ้นใจเลยค่ะ นี่สามถุงสุดท้ายผสมไปหมดแล้วก็กินได้พรุ่งนี้ อีกวันหนึ่งนะคะยังไงพี่ก็ฝากเด็กวัดไว้ด้วยนะคะ นี่โซนข้างบนนะคะ จ้าเอ๋ครับ ดูสิคะเล่นกันพังหมดเลย แม่ยิ่งหาคนมาทำให้ไม่ได้อยู่ ฉนวนกันความร้อนฉีกกันกระจายเลยค่ะ โอโม นะคะวัดนะ ไอ้จ้าเอ๋นิวเยี่ยเนี่ยตัวนี้ถ้าจำได้นะตัวบนที่แฟกแฟกแฟกอยู่เนี่ย ที่ช่วยมาที่โดนรถชนอยู่กลางถนน ตอนนี้เหมือนงูเลยค่ะขู่ฟอฟอฟอนะ อันนี้ตัวนี้โอโม อยู่ในช่วยมาจากในเต็นท์เนาะแต่ขี้กลัวหาบ้านไม่ได้ นะคะโน่นเด็กส้มนะคะก็คลิปนี้พี่ฝาก เด็กวัดไว้หน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหน เมตตาเด็กวัดนะพี่จะขึ้นเลขบัญชีไว้ท้ายคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะกำลังเดินทางไปหาหมอนะคะเจ็ดชีวิต หนึ่งสองสามส่วนตะกร้าใหญ่อะอยู่สองตัวต่อตะกร้านะคะอ๋อไปเดินทางหาหมอกันเดี๋ยวไม่ทันหมอ โอเคค่ะเป็นเคสสุดท้ายของคลินิกนะคะ อ่าคลินิกเก็บแล้วนะคะพี่มาเป็นเคสสุดท้ายแล้วดีนะที่หมอเขาทำให้ค่ะ หมอประจำด้วยค่ะหมอน่ารักมากนะคะคิดก็ไม่แพง นะคะก็อันนี้ก็ทุ่มกว่าละนะคะ